เคล็ดลับการสร้างครอบครัวให้มีความสุข เริ่มต้นจากเรื่องง่ายๆ เช่นเรื่องคุณภาพอากาศ ให้ Panasonic เล่าให้ฟัง คุณแอนกับสามีปรึกษากันเรื่องบ้านที่จะซื้อใหม่ แต่ก็ยังกังวลว่ามันจะช่วยแก้ปัญหาได้ไหม เมื่อคืนร้อนจนรู้สึกไม่สบายตัวและนอนไม่ค่อยหลับและลูกก็ตื่น คุณแอนต้องกล่อมลูกให้นอน การนอนไม่พอทำให้หงุดหงิดจนทำให้ทั้งคู่ทะเลาะกัน เมื่อเล่าเรื่องให้คุณเคจากบริษัทสร้างบ้านฟัง เขาจึงแนะนำว่าควรนำ Complete Air Management System ของ Panasonic มาใช้ Complete Air Management System คือระบบที่ทันสมัย ซึ่งจะควบคุมอากาศภายในบ้านโดยอัตโนมัติ เครื่องปรับอากาศและพัดลมจ่ายอากาศจะทำงานอัตโนมัติ โดยเชื่อมต่อกับคลาวด์ผ่านเครือข่าย อันดับแรก เซ็นเซอร์ที่ติดตั้งใน IAQ Remote Controller จะวิเคราะห์อากาศภายในห้อง จากนั้นเครื่องปรับอากาศจะปรับอุณหภูมิและความชื้น และพัดลมจ่ายอากาศจะนำอากาศจากภายนอกบ้านเข้ามา ความจริงแล้วคาร์บอนไดออกไซด์ที่เราหายใจออกไป จะทำให้อากาศภายในห้องสกปรกเมื่อเวลาผ่านไป ขณะนอนหลับในเวลากลางคืนภายในห้องที่ปิดหมด คุณภาพอากาศก็จะแย่ลงเรื่อยๆ ดังนั้นการนำอากาศจากภายนอกที่มีออกซิเจนอย่างเพียงพอเข้ามาจึงเป็นสิ่งที่สำคัญมาก แต่คุณแอนก็สงสัยว่าถ้าจะเปิดหน้าต่างเพื่อระบายอากาศไม่ได้หรือ คุณเคตอบว่าไม่ได้ครับ อากาศภายนอกเจือปนด้วยควันจากท่อไอเสียรถยนต์และ พี เอ็ม สองจุดห้า แต่พัดลมจ่ายอากาศของ Complete Air Management System สามารถขจัดสิ่งปนเปื้อนด้วยแผ่นกรองอากาศ เพื่อนำอากาศสะอาดเข้ามาในห้อง ยิ่งไปกว่านั้น ถ้าเปิดหน้าต่างในฤดูร้อน ทั้งอุณหภูมิและความชื้นภายในห้องก็จะสูงขึ้นด้วย ความชื้นส่งผลอย่างมากต่อความรู้สึกสบาย แม้มีอุณหภูมิเท่ากัน แต่ถ้าความชื้นสูงก็จะรู้สึกไม่สบาย ด้วยเหตุผลดังกล่าว ระบบนี้จึงนำอากาศจากภายนอกเข้ามาพร้อมกับรักษาอุณหภูมิ และความชื้นที่ทำให้รู้สึกอยู่สบาย และควบคุมการทำงานง่าย เพียงลงทะเบียนเครื่องปรับอากาศ และพัดลมจ่ายอากาศที่ต้องการใช้ในแอปพลิเคชันบนสมาร์ทโฟน ต่อไปเพียงสั่งให้จับคู่เครื่องปรับอากาศและพัดลมจ่ายอากาศ แล้วตั้งค่าอุณหภูมิแล้วก็กด on เท่านั้น จากนั้นระบบก็จะรักษาคุณภาพอากาศที่เย็นสบายโดยอัตโนมัติ คุณแอนตัดสินใจที่จะนำระบบนี้เข้าไปใช้ในบ้านหลังใหม่ เมื่อเริ่มต้นใช้ชีวิตในบ้านหลังใหม่ ทุกคนก็นอนหลับสบาย ไม่หงุดหงิดต่อกัน และครอบครัวก็กลับมามีความสุขอีกครั้ง สอบถามข้อมูลเพิ่มเติมเกี่ยวกับ Complete Air Management System ได้ที่ Panasonic
Panasonic.